ครับทางเจ้าภาพขอขอบพระคุณท่านไลออนพงษ์บุนนาค นายกสโมสรมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์จุดธูปเทียนบูชาพระธรรมขอเรียนเชิญครับ ครับทางเจ้าภาพขอขอบพระคุณคุณบุญมีศรีสุข ประธานคณะกรรมการส่งเสริมพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองนิยมยาตรา จุดธูปเคารพหน้าหีบศพผู้วายชนครับ ครับทางเจ้าภาพขอขอบพระคุณท่านมั่นคงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคลองนิยมยาตราไว้โอกาสนี้ครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญศาสนพิธีกรครับ
ครับเมื่อประธานในพิธีทั้งสามท่านจุดเทียนธูปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กราบพระสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันนังนามามิ สาธุมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เว
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทัง
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ ธัมมาจะโลกาธิปติสหัมปติกัตอัญชลีอันทิวรังอายาจทา สันติทะสัตตาปรัชชะขทาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมพุทธัสสะกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมากุศลายสมิงสมเยกามาวจรังกุศลังเจตังอุปันนังโหติโสมน